Verbe informer นั้นจะแปลว่าให้ข้อมูลหรือว่าแจ้ง ยกตัวอย่างการใช้ในประโยคเช่น Le professeur a informé ses élèves de la date de l'examen. ครูให้ข้อมูลหรือว่าแจ้งนักเรียนถึงวันที่ในการสอบนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะ verbe s'informer s'informer มี s apostrophe ข้างหน้า เป็นกริยาที่กระทำกับตัวเองนะคะ จะหมายถึงหาข้อมูลนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างการใช้ในประโยคเช่น Je vais m'informer sur les horaires d'ouverture du musée. ฉันจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเปิดของพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ informer จะแปลว่าการแจ้งหรือว่าให้ข้อมูล ส่วน s'informer นั้นจะแปลว่าหาข้อมูลโดยที่ตัวประธานนั้นไปหาข้อมูลนั่นเองค่ะ ซึ่งรากศัพท์นี้นะคะสามารถจำง่ายๆ คู่กับคำว่า information information ที่แปลว่าข้อมูลนั่นเองค่ะ ลองเอากริยาทั้งสองตัวนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจด้านการผันกริยานะคะ โมมีหนังสือเล่มนี้ หนังสือผันกริยาภาษาฝรั่งเศสค่ะ ด้านในจะสอนการใช้และการผันกริยาทุกรูปแบบในภาษาฝรั่งเศสเลยค่ะ สนใจติดต่อสั่งซื้อกับโมได้เลยนะคะ